โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Master แปด สี่แปด Channel วันนี้เราจะมาทำคลิป Merchant Quotes นะครับ สิบ บทพูดของพ่อค้าในเกม Resident Evil โฟร์ ที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ แต่ต้องตัดคำบางคำออกก่อนนะครับ โอเค ทั้ง สิบ คำนี้จะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย Over here, stranger. มาทางนี้ คนแปลกหน้า Got something that might interest you. เฮ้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 มีบางอย่างที่คุณอาจสนใจ เฮ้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  Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger. ยินดีต้อนรับ มีของดีๆมาขายคนแปลกหน้า What are you buying? What are you selling? คุณจะขายอะไร คุณจะซื้ออะไร Ah, I buy it at a high price. อ่าฉันจะซื้อมันในราคาที่สูง Got some rare things on sale, stranger. มีของหายากมาขายคนแปลกหน้า Is that all, stranger? จะขายทั้งหมดเลยเหรอ คนแปลกหน้า Hey, thank you. ขอบคุณ Not enough cash. เงินสดไม่พอ Come back anytime. กลับมาได้ทุกเมื่อ โอเคครับ นั่นเป็นทั้งหมด สิบ ประโยคที่สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำชีวิตประจำวันได้นะครับ แต่ต้องตัดคำอะไรออกก่อนนะครับ บางประโยคเอาไปใช้เต็มๆไม่ได้นะครับ ก็คือคำนี้นั่นเองนะครับคำที่ควรตัดออกก็คือคำว่า stranger นะครับ stranger ที่แปลว่าคนแปลกหน้านั่นเองนะครับ ประโยชน์ตัวอย่างเช่น Is that all, stranger? ที่แปลว่า ทั้งหมดเลยเหรอคนแปลกหน้านะครับ เราต้องเวลาเราไปใช้กับลูกค้านะครับ หรือกับคนอื่นนะครับ เราไม่ควรจะพูด stranger กับคนแปลกหน้านะครับ มันดูไม่สุภาพนะครับ เราควรจะเปลี่ยนมาใช้คำว่า sir หรือ ma'am นะครับ หรือไม่ใช้เลยก็ได้นะครับ Is that all เฉยๆก็ได้นะครับ แต่ให้สุภาพมากขึ้นเราควรจะใช้คำว่า sir ที่แปลว่าท่านนะครับ ใช้กับผู้ชายส่วน ma'am ใช้กับคุณผู้หญิงนะครับ ตัวอย่างเช่น Is that all, sir? Is that all, ma'am? นะครับ เวลาไปใช้ก็ตัดคำว่า stranger ออกก่อนนะครับ ถึงจะดูสุภาพนะครับ ประโยคอื่นที่ไม่มีคำว่า stranger ก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิป อ่า Merchant Quotes นะครับ สิบ บทพูดใน Resident Evil ภาค Original นะครับ ซึ่งภาค Remake ก็อาจจะมีแตกต่างออกไปนะครับ เดี๋ยวถ้าครูแผนมีโอกาสก็จะเอามาฝากกันอีกนะครับ ถ้าถูกใจคอมเอ่อขอโทษ ถ้าถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย